เธอเข้ามากระชิบหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตากันมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้ว ฝันมันก็สลายไปในพริบตาไม่ถึง เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ ไป เสียงไม่มาครับวันนี้ <coughs> เสียงไปหมดกับเมื่อวานแล้วนะครับเมื่อวานไปแบบ สนุกมาก มาอ่านเม้นต์เอาเนาะพี่ยูจำน้องมดได้ไหมคะ บอกทางหน่อยหาทางออกไม่เจอ พักเสียงบ้างนะคะ <coughs> ขอบคุณคุณจนาครับ เสียงแหบมากอยู่ยู่ ใช่ สนุกมากจริงเมื่อคืนไปอะครับ ผมอะอืม อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายในชีวิต เรื่องราวที่ยังวนเวียนทำให้คิดถึงวันนั้นยังไม่จางไป คงไม่นานถ้าหากเราไม่คิดถึงใครใคร เราก็คงจะลืมมันเพียงนิดเดียวถ้าหากเราไม่ต้อง พบเจออะไร ที่มันผูกมันพัน กัน มันคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าวันนี้ไม่มีเขาและคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเรา คนเดียวเจอกันในมอบางกะปินะครับไม่ต้อง ไปสนใจ มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน เออวันที่สามงานที่บุรีรัมย์ผมนะครับ โดนแคนเซิลไปนะครับเพราะว่าเรื่องด้วยแบบการเดินทางนะครับ ก็เลย มันมี flight เดียวนะครับผมไปแล้วผมกลับไม่ได้แล้ววันถัดมาผมมีถ่ายละครนะครับก็เลย ทำให้ต้อง cancel นะครับ ไว้เจอกันใหม่งานหน้านะครับสำหรับใครที่รอไปเจอผมที่อุบลนะครับเอ้ยไม่ใช่บุรีรัมย์นะฮะ ยูโรขยันไลฟ์ผมไม่ได้ไลฟ์มาแบบ กี่วันแล้วอะสามวันแล้วมั้ง ใช่ไหม ขอบคุณคุณมิกกี้นะครับจากนี้ไปจนนิรันดร์ เสียงผมไปไหนไม่รู้นะครับก็ถือว่าเป็นเสียงแหบเสน่ห์แล้วกัน ขอบคุณคุณมิกกี้ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะครับ พี่ยูสูงเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบครับ แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตที่เคยโดดเดี่ยวให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลที่คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลย เธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รอย เราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีโอ้ไม่ถึง เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกัน ฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย ลองไม่ถึงแต่อยากลองนะครับ ถือว่าเป็นการ วอร์มเสียงไปด้วยนะครับ หรือเปล่าหรือว่ายิ่งทรมานเสียงตัวเอง ไม่ได้ทุกคน เห็นเราไม่ขอกำลังใจหน่อยเห็นครับ แฟนมีจะซื้อไปให้ซื้อยังมัดผมให้ผมเหรอ?